อีกหนึ่งเรื่องที่จะมีความคืบหน้าในสัปดาห์นี้ก็คือมาตรการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ และได้เห็นการขับเคลื่อนร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยที่เตรียมจะมีมาตรการเพื่อที่จะพักชำระหนี้การเกษตร ขับเคลื่อนการระบายสินค้าและการขายสินค้าด้วยค่ะ และช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วมีรายละเอียดเข้ามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ คุณอุรชัยคะมาตรการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร จะว่าไปก็คล้ายๆกับการเยียวยาแรงงานนอกระบบด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เราไม่ได้กำลังจะบอกว่ามันคล้ายตรงที่การมอบเงินช่วยเหลือนะครับเดือนละ ห้าพัน บาทแต่มันยังไปคล้ายเรื่องของการผ่อนผันการพักพักชำระหนี้นะครับเพราะไม่ใช่แค่โรคระบาดเท่านั้นที่ทำให้ประชาชนหลายคนต้องตกงานที่ทำให้ประชาชนหรือว่าเกษตรกรหลายคนไม่สามารถที่จะระบายสินค้าทำการเกษตรได้ตามปกติ ต้องไม่ลืมว่าณช่วงเวลานี้สิ่งที่เกษตรกรต้องเผชิญกันมาอย่างต่อเนื่องในปีนี้และทุกๆปีคือปัญหาภัยแล้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรของบ้านเราประเทศเรากำลังเผชิญศึกสองทางนะครับไม่แปลกที่ทางภาครัฐจะออกมาตรการนี้ออกมาช่วยเหลือนะครับคือด้านหนึ่งให้เงินเยียวยาอีกด้านหนึ่งก็พักชำระหนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยในการพยุงให้เกษตรกรหรือว่าผู้ที่ประกอบกิจการด้านเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเกษตรพอที่จะได้พักหายใจหายคอแล้วก็เก็บหอมรอมริบต้นทุนนะครับคงยากมากจนถึงขั้นที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเกษตรกรหลายๆคนมีหนี้สินและในช่วงเวลานี้ที่ไม่สามารถค้าขายสินค้าทางการเกษตรได้ตามระบบปกติยังจะต้องนำเงินทุนที่มีอยู่อย่างจำกัดหรือว่าไม่สามารถหาเพิ่มเติมได้ไปใช้หนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเมื่อประชุมร่วมกับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเขาเห็นชอบหลักการครับในการช่วยเหลือพักชำระหนี้เขากำหนดวงเงินไว้ที่ประมาณเก้าร้อยล้านบาทเพียงแต่ว่าคุณณัฐาครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนนี้ยังเป็นเพียงหลักการและยังต้องอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะปรับอยู่ในช่วงที่ยังต้องเคาะกันต่อเพื่อให้มันสอดคล้องแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับยังมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะครับคือกระทรวงพาณิชย์หยิบยกมาพูดถึงวันนี้ระหว่างการแถลงข่าวที่สบคนะครับบอกว่าโครงการที่รัฐบาลเสนอเป็นนโยบายตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาบริหารประเทศใหม่ๆคือการพยุงราคาสินค้าเกษตรถูกนำมาใช้ในช่วงเวลานี้ถูกนำมาผลักดันขับเคลื่อนกันในช่วงเวลานี้อย่างสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับเพราะว่ามีสินค้าเกษตรหลายประเภทที่น่าจะประสบปัญหาในเรื่องของการหาตลาดระบายสินค้าในเรื่องของราคาสินค้านะครับที่ผ่านมาสองสัปดาห์ก่อนสามสัปดาห์ก่อนเราได้เห็นเกษตรกรชาวสวนผลไม้หลายท่านที่ออกมาอาจจะจำหน่ายสินค้าผ่านทางทุกๆช่องทางที่เป็นไปได้ออนไลน์นะครับเร่ขายต่างๆนานาในราคาที่หลายคนได้ยินแล้วรู้สึกว่าโอ้โหนี่ลดกระหน่ำเลยเพราะว่าตลาดมันไม่ปกติในช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของการนำนโยบายของรัฐบาลชุดนี้กลับมาขับเคลื่อนใหม่เพียงแต่ในรายละเอียดที่ วันนี้แถลงที่สบคมีบางรายละเอียดที่จะต้องมาปรับแต่งกันนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์มากขึ้นและดูเหมือนว่าถ้าเกิดเป็นไปตามที่สบคแถลงวันนี้คนที่จะได้ประโยชน์แบบเต็มๆก็คือเกษตรกรนี่แหละครับ
การประกันรายได้เนี่ย ไม่ใช่การประกันราคานะครับเราไม่ได้ไปสั่งให้ราคาสินค้าเกษตรมันขึ้นลงเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าเป็นวิธีคิดของรัฐบาล ที่จะคิดว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยควรจะขายผลผลิตได้ในราคาประมาณไหนจึงจะมีรายได้พอกับการยังชีพ เพราะนั้นเราก็เอาราคาตรงนั้นมาเป็นเกณฑ์ถ้าหากว่าผลผลิตราคาตกต่ำลงรัฐบาลก็จ่ายชดเชยในส่วนต่างให้นั่นก็คือพี่น้องประชาชนก็จะมีเงินกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าขวาก็คือรับชดเชยจากส่วนต่างที่ราคาผลผลิตอาจจะตกต่ำลงก็ใส่กระเป๋าขวาไว้ส่วนกระเป๋าซ้ายก็คือสินค้าเกษตรที่พี่น้องประชาชนเก็บเกี่ยวมาได้ก็ยังเป็นของพี่น้องเกษตรกรอยู่ก็เอาไปขายได้ตามปกติ
อีกเรื่องนึงนะคะคุณอุรชัยก็คือการให้เงินเยียวยาซึ่งก็น่าจะได้รับกันทั้งกลุ่มแรงงานนอกระบบและกลุ่มเกษตรกรนะคะดูแล้วมีคนเตรียมที่จะเข้ามาขอรับความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
ครับ ครับ มีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของแรงงานนอกระบบก็มีหลายๆท่านที่ยังต้องการพื้นที่ในการเข้ามาร้องทุกข์อยู่หรือว่าเกษตรกรก็ยังเร่งในการลงทะเบียนอยู่ณขณะนี้นะครับพูดถึงกลุ่มแรงงานนอกระบบประกันสังคมณเวลานี้กระทรวงการคลังขยายเวลาในการเข้ามาร้องทุกข์ออกไปอีกจนถึงวันศุกร์นี้นะครับก็คือสามารถเข้ามาร้องทุกข์ได้ทีนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างนี้ครับคุณณัฐาคุณผู้ชมครับ พบว่ามีประชาชนกลุ่มหนึ่งในจำนวนคนที่เข้ามาร้องทุกข์เนี่ยไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนไม่ใช่ว่ามีปัญหาลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านการคัดกรองเพราะว่าเชื่อว่าถูกตี ตี อาชีพผิดไปจากความเป็นจริงบางคนบอกว่าเขาเป็นแรงงานนอกระบบรับจ้างทั่วไปแต่ไปตีว่าเขาเป็นเกษตรกรทำให้เขาไม่ได้รับเงินในกลุ่มแรงงานนอกระบบนะครับกลุ่มนี้เราเห็นกันมาตลอดแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีรายงานออกมาว่าเขาไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยตั้งแต่แรกและเข้าใจว่าสามารถที่จะมาลงทะเบียนในการร้องทุกข์กล่าวโทษเออในการร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังซึ่งจัดอยู่บริเวณกรมประชาสัมพันธ์นี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะต้องโยกไปเป็นทีหลังซึ่งทางภาครัฐก็จะจัดกระบวนการขั้นตอนในการเยียวยาต่อไปนะครับเพียงแต่ว่ากลุ่มแรงงานนอกระบบที่ต้องการร้องทุกข์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามยังสามารถที่จะเข้ามาร้องทุกข์ได้จนถึงวันศุกร์นี้ในกรุงเทพก็กรมประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับส่วนพื้นที่จังหวัดอื่นๆไปได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลดูเหมือนว่าจะพยายามขมวดให้ สำเร็จเร็วที่สุดให้ได้ภาพชัดที่สุดว่ามีกลุ่มไหนบ้างที่ยังตกค้างมีกลุ่มไหนที่ยังตกหล่นนะครับมีจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เชื่อว่าจะต้องเดินทางมาร้องเรียนร้องทุกข์กันอีกนะครับกว่าจะถึงวันสุดท้ายก็คือวันศุกร์นี้ล่าสุดครับผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาผู้ที่ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาและผ่านการประเมินแล้วก็มีจำนวนสูงถึง สิบสามล้านห้าแสนคนโดยประมาณนะครับคุณณัฐาซึ่ง ก็เกือบทั้งหมดเป็นจำนวนมากทีเดียวก็ได้รับเงินไปแล้วด้วยนะครับในบางงวดครับ
ค่ะเรื่องของกลุ่มคนตกหล่นตกค้างนี่น่าสนใจนะคะคุณอุรชัยคะเพราะว่าก็คงจะมีจำนวนมากทีเดียวที่ผ่านมาเราก็มักจะพูดถึงกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มที่ตกค้างนี่มีมาตรการที่จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับนี่แน่นอนนะครับว่ากลุ่มนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นข้อสังเกตนะครับว่าหลายๆคนโอ้โหผ่านมาถึงช่วงเวลานี้มันก็หลายเดือนแล้วที่ต้องเผชิญกับสภาวะของโควิด สิบเก้า นะครับหลายคนตกงานหลายคนว่างงานไม่มีรายได้หลายเดือนแล้วยังต้องรอเพื่อที่จะช่วยเหลือต่อซึ่งมีหลายคนทีเดียวที่เข้าไม่ถึงกระบวนการเยียวยาแต่ว่าในกรณีนี้มาช้าก็ยังมาถ้าเกิดว่าจะมองในแง่ดีนะครับคือต้องดูกันต่อไปว่าจะทำได้รวดเร็วขนาดไหนเพราะว่าทางหน่วยงานภาครัฐก็เตรียมที่จะดูแลคนที่ยังตกหล่นตกค้างอาจจะเป็นกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงช่องทางลงทะเบียนเป็นกลุ่มคนที่ยังขาดเอกสารหลักฐานบางอย่างเป็นกลุ่มคนที่ตกหล่นมีปัญหาขัดข้องระหว่างทางนะครับกลุ่มนี้จะได้รับการดูแลแน่นอนซึ่งอย่างที่บอกฮะเป็นการแข่งกับเวลาจริงๆเพราะว่าถ้านับกันตั้งแต่ช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยังแรงๆอยู่เนี่ยถึงตอนนี้ ก็ถือว่าขาดงานว่างงานขาดรายได้มานานแล้วครับคุณณัฐาครับ
ค่ะ ไม่ต่ำกว่าสองเดือนนะคะสำหรับคนที่เผชิญวิกฤตอย่างฉับพลันและเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่จะต้องเร่งให้ความช่วยเหลือขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ